ครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากมื้อวานนี่พาพี่น้องเบิ่งเก็บเห็ดเพิ่งเขาครับหลายเติบไปเลยครับมื้อนี้ก็เลยว่าจอบครับ เห็นเห็ดละโงกแล้วนี่เด้ เห็ดละโงกกับพ่นเลยเด้ครับ ว้าว พ่นแล้วพ่นแล้ว ประเดิมดอกแรกเห็ดละโงกขาวครับ นี่งามๆเลยใส่ตาได้เลยครับ ว้าว อีกไข่หนึ่งครับ โอ้เริ่มเป็นไข่ขึ้นแล้วครับมือนี้หมานแล้ว มาถึงจังหวะแล้วครับ ใส่กระตาครับ ดอกที่สองครับ อีกแล้วครับอีกแล้ว ว้าวเป็นไข่เป็นไข่เลยครับ ว้าว เห็ดละโงกกำลังเป็นไข่ขึ้นนะครับ นี่ดิ เอาพี่เอาพี่ กำลังพอดีเป็นไข่ครับ คุณขาวๆพี่ จักดอกแล้วนี่ ดอกครับ อีกสองไข่ครับ ดีใส่ตาเลยเฮา กำลังเป็นไข่ขึ้นอีหลีละมึงเนี่ย ตรงนี้ก็ จะไข่ละครับ สี่ไข่ครับตรงนี้ มาเบิ่งไกลๆเฮา คือฮอดพี่น้องครับบ่ได้พ้อกันโดนครับ มาที่มาพ้อเห็ดละโงกแล้ว เห็ดเกิดเฮาจังได้พ้อกัน <laughs> แหม อีก สี่ไข่ครับ ผู้เดียวแขนๆเลยมื้อนี้ ดี อีกสี่ไข่ครับ อีกหนึ่งไข่ครับ ไข่น้อยพ่วมขึ้นบักหลายหนึ่ง อย่าปากเด้อนี่เด้อ นี่เด้อ มันได้อุ้มเพก มืออื่นก็ออกจากไข่แล้วครับนี่เด้ เห็ดละโงกขาว มาพี่มาพี่เอาพี่โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ ออกจากไข่พอดีงามครับ เห็นไหม ปาดจุ่มนี่ไหม ปาด หาครับ หกกับไข่น้อยเนี่ยไข่น้อยหก รุ่นนี้แหละครับรุ่นพอดีงามครับ ใส่กระตาก่อน <laughs> เดี๋ยว สั่นแล้ว <laughs> ว่าได้พอบรรยากาศนี่โดนเลยครับ ตัวเห็ดเป็นแต่เกิดโดนบ่ล่ะครับเพราะว่า สังเกตเบิ่งขาเห็ด มีแมงเจาะอยู่นี่ ดูนี่อีกครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่เด้ครับมาพี่มาเบิ่งพี่ โอ้อีกไข่หนึงเลยไข่หนึง ไข่หนึงไข่หนึงย่างไก่ เนี่ย มาจกไข่นี่น้ำกันครับวันนี้ อีกไข่หนึ่งครับ เท่าไหร่ก็1 2 3 4อยู่นี่4จูมครับยังบ่เบิดซ้ำนี่คุณ มาอยู่พี่อีกครับมาอยู่เกียร์พี่บัดนี้ อยู่ข้างๆกัน อยู่นี่มีหมูบ่น้ออยู่นี่ หล่นกระตาครับ เบิ่งผลงานวันนี้ครับ ตาสะอ่อนว่าพี่น้องว่าบางนี้ครับ เห็นละงูขาวไอ้ต่อยทั้งลางให้มีตะไคร่ครับ ปิดไปก่อนเสี่ยวเมื่อโซ่ยาพ่นครับ ยาพ่นกับแพนด้า ไม่รู้ว่าแม่แพนด้าสิหมานคือกันบ่เดี๋ยวจังไปถามแม่แพนด้า แบ่งกันเมื่อกินครับแบ่งกันเมื่อแกง แรงพอดีครับ นี่ ปิดกระตาไว้พร้อมเลยครับ <laughs> เอาลงเมื่อพี่น้องเพื่อสิ แตกตื่นเราต้องซุ่มเด้ครับ <laughs> ซุ่มซุ่ม จังถามเมื่อโซยพลอยู่เฮือนกับแพนด้า แพนด้ากับ มื้ออื่นวันเสาร์พอดีแพนด้ามานำ พอดีพอดีมื้ออื่นวันเสาร์ กลับมาบ้านให้ยายพลเลือกออกไว้ครับ ไปเด้อมื้ออื่นไปเบิ่งโลด อีแม่ไปมื้อนี้ได้หลายปานใด
แกง
ได้แกงหนึง ผมยินข่าวว่ายายพลได้แกงหนึงแหละครับก็เลยอั่น <laughs> ขึ้นไปเบิ่งยามช่วงเที่ยงสะดอกขึ้นไปบัดโอ้ยเบิ่งแหน่ ตาสะออนแท้เด้อครับเทิงขาวเทิงเหลือง พู้นน่ะ แต่ช่วงเห็ดออกหลายๆก็บ่ได้หลายปานนี้เด้อ ทางล่างมีแต่ไข่ล้วนๆครับ นี่ ตาสะออนบ่ครับ นี่
โซ่กันเด้อ
พู้นน่ะมันแต่เคยได้หลายปานนี้แหละเอา เก็บมาไปจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับไปเก็บเห็ดนำกัน จั่งพ้อกันมื้อหน้าสิไปก้านเอาสิไปก้านเห็ดสู่เบิ่งพร้อมครับจั่งพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ยายพลก็สิไปก้านเด้อบัดนี้อันนี้ ไป อันนี้เบิ่งซื่อๆไปจอบเบิ่งภายในหลายเติบเต็มตาพร้อม
เอาถุงมาดู เอาถุงมาถุงหิ้วมา
ใส่ถุงมา สรุปผลงานอีกรอบครับ ไข่อยู่ข้างล่างครับ ช่วงหลังๆได้แต่ดอกออกจากไข่พวกเนี้ย แต่สะออน ฟืนแห้งครับเพิ่งได้หลายปานนี้